มีปัญหาในเรื่องของ รองช้ำเอ็นฝอยอย่าพลาด อันนี้คืออะไร วายสแปน นะคะป้าเป้ากินอันนี้แหละ วายสแปน ตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติในการซ่อมแซมยีนถึงระดับยีนระดับเซลล์ ปัจจุบันนี้อาการรองช้ำที่ป้าเป้าเป็นอยู่ อาการเอ็นฝอย ที่เวลาเดินเราจะรู้สึกเจ็บตลอดเวลา ปัจจุบันนี้ป้าเป้าไม่มีอาการนั้นแล้ว อันนี้เราจะเห็นว่า เขาดูแลสุขภาพ เซลล์ของเราก็เหมือนกับ ตัว ยีนหรือเซลล์ของเราก็เหมือนกับ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องจักรที่มันผุพัง เวลาที่เราใช้งานไป ร่างกายเราเหมือนกับโรงงานนี่แหละนะคะ ที่เราใช้งานกันอยู่ นี่คือปัญหาของสุขภาพของเราที่ทำให้เราเป็นโรคภัยต่างๆ แต่เมื่อเรารับประทาน วายสแปน ไปแล้ว ใครที่เคยเห็นป้าเป้าเดินจะเห็นว่าเดินคล่องขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่เจ็บเท้าเลย จากอาการที่เคยใช้ไม้เท้าเดิน ปัจจุบันนี้กิน วายสแปน เข้าไปช่วยได้ วายสแปน ช่วยในเรื่องของสุขภาพดวงตา สุขภาพสมองนะคะ แล้วก็สุขภาพของหัวใจที่มันเต้นตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเวลา แล้วก็ช่วยในเรื่องของกระดูกข้อไขข้อต่างๆ แต่อย่าเพิ่มเชื่อถ้าคุณไม่ลองนะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็คือของนูสกิน นูสกินตัวนี้ราคาสมาชิกคุณจะได้ราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่า แต่เหนือกว่าราคาสมาชิกมีราคาที่เป็น subscription ถูกกว่านั้นอีก นะคะ ในการดูแลสุขภาพ ทักหาป้าเป้าเลย แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวก่อนนะ ดูคุณสมบัติตรงนี้ ด้านนี้ให้ครบนะคะ มันมีอะไรบ้าง นี่คือคุณสมบัติของ วายสแปน สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างหน้านี้เลย กินก่อน ก่อนนอนเพื่อการดูแลสุขภาพที่ดี เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า สองนะคะ สองลิตรแคป แต่บ้านเราเรียกสองแคปซูลเนาะ สองลิตรแคปตัวนี้เลยค่ะ ที่ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะ สักครู่นะ นี่คือน้ำ อืม อืม จ้ะ โอเค เยี่ยม